ครับก็สวัสดีนะครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอในคลิปนี้นะครับจะนำท่านมานะครับทำการตรวจสอบแล้วก็เปลี่ยนนะครับไส้กรองน้ำมันดีเซลนะครับของเครื่องยนต์เล็กทางการเกษตรยี่ห้อยันมานะครับ เครื่องยนต์เบนซินเนี่ยนะครับนะถ้าเขาจะทำงานได้เขาจะต้องมีองค์ประกอบอยู่สามอย่าง นะครับหนึ่งก็คือมีเรื่องของกำลังอัด นะครับสองนะครับมีเรื่องของอ่าระบบน้ำมันเชื้อเพลิง และสามมีเรื่องของระบบจุดระเบิดหรือเรื่องของประกายไฟ แต่ในเครื่องยนต์ดีเซล นะถ้าเขาจะจุดระเบิดหรือทำงานได้เนี่ย เครื่องยนต์ดีเซลจะใช้องค์ประกอบอยู่แค่สองอย่างนะครับหนึ่งก็คือกำลังอัด สองก็คือระบบน้ำมันเชื้อเพลิง นะครับ นั้นในเครื่องยนต์ดีเซลจะไม่มีเรื่องประกายไฟหรือเรื่องระบบจุดระเบิดเข้ามาเกี่ยวข้อง เครื่องยนต์ดีเซลนะครับก็ต้องเติมน้ำมันดีเซลหรือบางท่านอาจจะเรียกว่าน้ำมันโซล่า เมื่อผ่านการใช้งานไปนะครับตัวไส้กรองน้ำมันดีเซลหรือน้ำมันโซล่าเนี่ยก็จะเกิดการสกปรก อุดตันแล้วก็เสื่อมสภาพไปตามระยะเวลา นะบางท่านที่ใช้เครื่องยนต์พวกนี้อยู่ก็เอาง่ายๆก็คือถอดไส้กรองดีเซลทิ้งเลย เมื่อเราถอดไส้กรองน้ำมันดีเซลทิ้งไปน้ำมันดีเซลจากถัง ที่ไหลไปยังตัวนี้นะครับตัวปั๊ม นี่นะตัวปั๊ม แล้วจากปั๊มก็จะส่งน้ำมันต่อไปที่หัวฉีด เมื่อไม่มีไส้กรองนะครับจะทำให้สิ่งสกปรก ที่อยู่ในถังน้ำมันที่ปนมากับน้ำมันจากปั๊มที่เราไปซื้อ สร้างความเสียหายให้กับตัวปั๊ม สร้างความเสียหายให้กับตัวหัวฉีด เพราะฉะนั้นสำคัญเลยนะครับไส้กรองน้ำมันดีเซลนะถ้าท่านถอดแล้วเนี่ยท่านหาซื้อมาเปลี่ยนใหม่นะครับเดี๋ยวมันมีขั้นตอนบริการอย่างไรนะครับอ่าไม่ยากเลยนะครับพี่ปุ้ยอยู่ตรงนี้ หยิบไส้กรองนะครับ ให้เราสังเกตนะครับว่า นะ ที่ตรงก้นไส้กรองเนี่ยนะครับจะมีพลาสติกสีแดงๆอยู่อันหนึ่งนะครับ ถ้าข้างในนี้มีน้ำอยู่นะครับไอตัวลูกลอยหรือตัวพลาสติกตัวเนี้ยเขาจะอยู่ทางด้านล่าง ทีนี้เมื่อผ่านการใช้งานไปนะครับเกิดมีน้ำนะครับเข้าไปน้ำจะมาจากไหนก็แล้วแต่ น้ำจะลงมาอยู่ด้านล่าง นะครับน้ำเนี่ยจะทำให้ตัวลูกลอยหรือพลาสติกสีแดงตัวเนี้ยลอยขึ้น นั่นคือเตือนว่ามีน้ำอยู่ นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นรถยนต์หรือรถกระบะที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซล เขาจะมีไฟเตือนให้ท่านที่หน้าปัดเรือนไมล์ ถ้าท่านเห็นไฟเตือนเมื่อไหร่แสดงว่าในกองน้ำมันดีเซลของท่านเนี่ยมีน้ำอยู่นะท่านจะปล่อยทิ้งหรือท่านจะปล่อยทิ้งแล้วเปลี่ยนไส้กรองตัวนี้ใหม่ก็แล้วแต่ แต่ถ้าเกิดว่าในไส้กรองตัวนี้ของท่านในห้องนี้ของท่านในถ้วยนี้ของท่านไม่มีน้ำอยู่ แต่มันครบกำหนดในการใช้งานนะครับก็คือถึงเวลาจะต้องถอดมาทำความสะอาดและเปลี่ยน ข้อมูลของเขาก็คือระบุว่าการบำรุงรักษานะครับอันนี้ถ้าจะถอดคือคลายตัวนี้หมุนไปทางซ้ายมือนะครับนะตามเข็มนาฬิกา นะบอกทิศทางการคลายตัวนี้นะครับไม่ยาก ให้ล้างทำความสะอาดไส้กรองทุกสามร้อยชั่วโมง ล้างทำความสะอาดทุกสามร้อยชั่วโมงนะครับแล้วก็เปลี่ยนใหม่เมื่อครบกำหนด เมื่อลูกลอยสีแดงลอยขึ้นหมุนถอดออกเทน้ำทิ้ง นะแต่ในคลิปนี้ก็คือจะสอนวิธีการถอดเปลี่ยนนะครับไส้กรองน้ำมันดีเซล นะในเครื่องยนต์ดีเซลไส้กรองตัวนี้สำคัญมากเลยนะครับเวลาเปลี่ยนพยายามเน้นไปที่ของแท้ ไส้กรองตัวนี้ราคาหลักสิบบาทแต่อะไหล่ปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงราคาหลายร้อยราคาหลักพันนะครับ อ่า ขั้นตอนในการบริการทำอย่างไรบ้างนะครับหนึ่งเราก็ปิดก๊อก นะนี่ปิดก๊อกแล้วนะครับ สองเราก็เอามือหมุนสตาร์ทเครื่องยนต์ออกเพราะว่ามันเกะกะในการทำงาน นะเอามือหมุนออก นะครับ สามก็คือถอดตัวนี้ตามที่เขาแนะนำนะครับนะถ้าท่านหมุนด้วยมือไม่ออกนะครับท่านอาจจะใช้ไขควงปากแบนที่ปากมันเสียหรือชำรุดแล้วเนี่ยเอามาวางอย่างนี้นะครับแล้วก็เอามือตบเอาอย่างนี้ก็ได้นะครับอ่า แล้วคลายไป นะครับ ก็จะมีโอลิงกันรั่วอยู่นะครับ ถ้าตัวนี้มันมันไม่ดีสภาพไม่ดีก็จะมีน้ำมันซึมและรั่วลงมานะครับเวลาท่านถอดมาท่านก็สมควรจะดูด้วยนะครับอ่าเอาลงมานะครับ ขยับขยับเนี่ยครับนะฮะ อ่า อ่า นั้นน้ำมันดีเซลเก่าเลยเนี่ยถ้าเกิดมีสนิมมีสิ่งสกปรกเขาก็บอกว่าให้เราทำไมครับเททิ้งไปนะฮะแล้วก็เททิ้งนะครับอ่าแล้วท่านก็เอาถ้วยเนี่ยไปล้างทำความสะอาด ตรวจสอบโอลิงตัวนี้ให้ดีนะครับ อ่า เสร็จแล้วอย่าลืมใส่ตัวลูกลอยสีแดงกลับนะฮะสมมติว่าอันนี้ผมทำความสะอาดแล้วนะครับผมก็ใส่กลับเข้าไป นะครับ ส่วนตัวไส้กรองอันนี้ก็ ดึงลงมาได้เลยนะครับดึงลงมา เนี่ยนะฮะไส้กรองดึงลงมาอย่างนี้ นะครับเวลาเราเปลี่ยนอันใหม่นะครับเราก็ไปซื้อไส้กรอง ก็ระบุยี่ห้อระบุรุ่นไป นะครับแต่เท่าที่ผมทราบข้อมูลนะครับเวลาซื้อเครื่องพวกนี้เขาจะมีแถมไส้กรอง อ่าน้ำมันดีเซลมาให้นะส่วนเขาจะแถมมากี่ลูกอันนี้ผมไม่ทราบนะครับถ้าท่านใช้โควต้าตรงนี้หมดแล้วท่านก็ไปซื้อใหม่ นะครับ เวลาจะเปลี่ยนก็ไม่ยากท่านก็แกะซองออกนะครับอ่าแล้วก็ใส่เข้าไปทีนี้ในคลิปเนี้ยผมขออนุญาตใช้ของเดิมก่อนนะครับ ให้สมมุติว่านี่คือไส้กรองน้ำมันดีเซลตัวใหม่ นะยังไม่เปียกไม่เปิดน้ำมันอะไรนะครับอ่า เราก็เช็ดนะครับ เช็ดทำความสะอาดก่อนนะครับอ่าตรวจสอบ ใส่ไส้กรองน้ำมันดีเซลตัวใหม่เข้าไปนะครับถ้าท่านใส่ผิดมันใส่ไม่เข้าอยู่แล้วนะครับจะเอาด้านล่างไปไว้ด้านบนมันใส่ไม่เข้าอยู่แล้วนะครับ อ่า อ่าเช็ดทำความสะอาดตัวถ้วย นะฮะที่ล้างแล้วนะครับแล้วอย่าลืมใส่ตัวลูกลอยนะครับอ่า ตัวยึดตัวล็อก นะครับอ่าแล้วก็ใส่ เวลาท่านใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับนะ ท่านใส่ไปแล้วเนี่ยท่านให้สติกเกอร์ที่ระบุการบำรุงรักษาอยู่ด้านนอกด้วย บางท่านใส่แล้วไปอยู่ข้างในนะครับแล้วท่านจะดูได้ยังไงล่ะครับว่าเขามีข้อมูลในการ service หรือบริการอย่างไร เล็กๆน้อยๆนะครับบ่งบอกถึงความปราณีตในการทำงานของช่างได้นะครับอ่านะฮะผมก็จะติดให้อยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับอ่า เอาใส่ตัวนี้ อ่าเราก็หมุน เข้าเกลียวด้วยมือก่อน นะครับ อ่า นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วถ้าท่านมีเครื่องมือพิเศษหรือท่านมีแรงดีท่านก็หมุนไปแต่ถ้าเกิดท่านกลัวไม่แน่นก็ใช้ไขควงปากแบนที่ปากมันชำรุดแล้วนะครับท่านก็เอามาวางนะครับแล้วก็ นะฮะ ถ้าโอลิงของท่านดีนะครับเกลียวไม่เสียยังไงตรงนี้ก็ไม่มีการรั่วซึมนะครับอ่านะฮะผมก็เคาะไปนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ทำเหมือนเดิมครับเช็ดทำความสะอาดเพื่อจะดูว่าหลังจากที่เราเปิดก๊อกน้ำมันมันไหลมาแล้วเนี่ยเวลาใช้งานมีการซึมหรือการรั่วเกิดขึ้นไหม ทีนี้หลังจากประกอบติดตั้งเข้าไปเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะบิดก๊อกน้ำมันเปิด เราก็เปิด นะครับ
น้ำมันไหลแล้ว
อ่า น้ำมันดีเซลที่อยู่ในถังก็จะไหลมานะครับ แต่ในห้องเนี้ยมันยังมีอากาศอยู่นะครับ มีอากาศอยู่ ถ้าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลสมัยก่อนนะครับ เราอาจจะต้องมาคายแป๊บที่ปั๊ม ไปคายแป๊บที่หัวฉีด แล้วก็สตาร์ทเครื่องเพื่อไล่ฟองอากาศ แต่ในเครื่องยนต์ตัวเนี้ยบริษัทเนี่ยเขาอำนวยความสะดวกมาให้นะครับ เขาจะทำก๊อกตัวเนี้ยเป็นตัวไล่ลมมาด้วย วิธีการนี่ง่ายมากเลยนะครับ ให้ท่านบิดก๊อกตัวเนี้ยไปทางซ้ายสุด อากาศที่อยู่ในเนี้ยจะถูกดันหรือถูกไล่ออกไปเองนะครับ นี่คือก๊อกนี่ผมเปิดแล้วนะครับ นี่เปิดมันอยู่ตำแหน่งนี้ ไล่ลมคือทำอย่างนี้ครับ ท่านดูนะครับ ดันไปอย่างนี้ครับ เห็นไหมนี่ครับคือไล่ลมครับ เนี่ยเขาจะมีเขียนว่า แอร์ อากาศ แล้วมีลูกศร เนี่ยท่านกดเท่านี้คือการไล่ลมนะครับ หลังจากนั้นท่านก็ปล่อย ผมทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากท่านประกอบเสร็จขันตัวยึดตัวนี้แน่นแล้ว ท่านเปิดก๊อกลงมา น้ำมันจะไหลลงมา แต่ยังมีฟองอากาศอยู่ น้ำมันจะไหลช้า ท่านไล่ลมโดยการผลักก๊อกตัวนี้ไปเท่านี้เองนะครับ นี่นะฮะ อ่า สักครู่หนึ่งนะครับ แล้วท่านก็ปล่อยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านบำรุงรักษาตามกำหนดระยะเวลาเปลี่ยนอะไหล่ของแท้นะครับ การสึกหรอของปั๊มก็จะน้อย การสึกหรอของหัวฉีดก็จะน้อยนะครับ แล้วทำให้ท่านนะครับ ใช้เครื่องได้อย่างสบายใจนะครับ ประหยัดค่าใช้จ่ายในการบำรุงดูแลรักษานะครับ เป็นการปฏิบัติที่มีขั้นตอนไม่ยากอย่างไรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็หวังว่าหลังจากท่านดูคลิปนี้แล้วนะครับ ท่านที่มีเครื่องยนต์ทางการเกษตรแบบนี้นะครับ ท่านก็ไปตรวจสอบ แล้วก็นำความรู้ตรงเนี้ยไปปฏิบัตินะจะทำให้ท่านเนี่ยช่วยประหยัดค่าใช้จ่าย ใช้งานเครื่องยนต์ของท่านเนี่ยได้อย่างคุ้มค่ากับเงินที่ท่านจ่ายไปนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมจนจบนะครับ ก็สวัสดีครับ